สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสีนนลบานหน้าเก่าพี่น้องมานี่มันนี่สีมาห่ามะพร้าวห้าเบิงมะพร้าวมานี่พร้าสองต้นนี่มะพร้าวมะพร้าวต้นนี่ตาอยู่ตัวตัวนี้มันเลองนี่มันสุกแล้วตัวนะแต่ขำมันแกได้ค่ะเอาไม่ได้ก็สิได้เอาอัน เต้นไหมทางเนาะโง่ย่านโง่ย่านโง่ตื่นขอใช่ก่อนเต้นนี้รั healthy, ่งง่เต้นมีขับผู้คนนี่แล้วอีโง่อีหลอดอีปูมอีปูมนี่เบิรงเด้อนี่นะท้องก็มพร้าว้องกกตัวมันแก่จังมันสูงเอาได้ไม่ได้แต่เขาได้ก็เสี่ยงมาเผิงนี่มาเผิงยังได้มาเผิงห้าหย่าได้สิบหมื่นนี่ม่ค่อยเห็นมาเผิงได้มาเผิงลายมาเผิงห้าหย่าเด้อเลือดต้นหนึ่งนี่เลือดต้นเดี่ยวนี่ย มันก็หวานย่าหอหวานช้ำปีเลอหวานบมอมันหวานขูดมาเผิงเด้อนี่นะจร์สีเอามาเผิงมากินนทะเบงนี่อุ้ยเขื่อนนี่นี่เอาเผิงตำตำนี่มาเผิงมาเผิงปิดมาป่นปิดกระเทิงปุ้ยเผิงแจีวเผื่อจีวนี่จะกินมาเผิงอทะเบิงบ่าเนี่มันห่อนมาเผิงนี่อุ้ยหายหนาขนาดได้นี่ได้ไม่ต้องลรางเป่า Uh. Nào đấy, <laughs> mình nào này tới mơ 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 nào เขาบอกว่าผ้านะแต่แบบมาเบิ Mother, no ้งผ ya. okay. ้าเพิ่นกำลังมอมันหน่อเพิ่นกำลังนั่นเพิ่นกำลังมัดไม้เพิ่นจะก่อเอาเพิ่นเอามาเผิองท่ามาเห็นมาเผืองไม่เห็นมาเผิองลายปี๋อะมันเกินเฮงอะมาเผืองเห็นหรือเปล่าก้อนแฉะแฉ่แฉะหวานได้มีส้มนะมาเผิงนี่ยให้านาให้คอยเห็นได้ให้เยอะเลย อ๋ครับอ,รอืมใช่ครับปลายไปเบิ้งบาน,นเบิ้งผลยมยแม่นมาเผาโอ้กีโบอ,อืม มะเาผาเป็นมะเผาลงมามันนำของไม่เนได้เธอางนะ้อใหม่นะเงาโผล่บอกคนพาหลอกมงที่กันิน,นมะผาพ่น่ากินมะเ้ามะร้าเด้อถิ่นมะร้า่มะร้าไาผ่เป็น,นกำลังแมน่นปตกของสกิโบปูโอ,โอ,โอแตอ่อนผม,มจ๊ะ น้ำแตะจักจากออกมาเฮ้ยโซน่าโซนาคนดำห้านำมันก็ลัมแล้วเอขี้เมือนจะมันนน้ตตกัมามนพบข้มันอ่อนจังเอาเมย์แต่มันอ่อนโตมากระทึกที่ดินอ่อนๆนึงกับเตะแต่เอามาพาอย่างอ่อนลิลรอมีกระหนานซ้ำเราบอง่นเอามาร้องมองนำมันนะเอาลองเขามานหน่อลองมนำมัน มะมงลูก็เลยล้วโซโกเฟยเปลงเดี๋ยวเดี๋ยต่มะพร้าวไอเด้กเอาพผ้าวแล้วไม่ล่มไปที่อมง่นอมงอมงสับอมงเหี่ยวเลยซฟไปลายมาเติบสามสีหมาเอาเปิดสีพวงนามาเผ้าวรานย่อ่อนตนนี้ขันอ่อนนี้จะส้มเลยสีพวงนามาเผ้าวนี่วานทนปะ

มะมงไม่ล ouais. ่นจมมงผลมมงเหี่วผลผลพาเรามาเนี่สิพอดีกินด้วย่าแต่เป็ so so es นตะนุ่มอะไรบางคงตกนะพาบังเผาจะพอดีกินบ่หรือมันเป็นอะไรเลแกอยู่อยู่บ่เออได้แกอยู่หยาบอยู่ตกจนตังต <not S 1> ุ <sunset> ่มจนมีแต่ซ้ำตอนนั้นมันสิตกเรามันสิแตะ ก้ามจะนั้นจะดำแล้วแกนจะดำแล้วด้แวมันบอกผนา่าสีมังพี่น้องจังหุ่นจกวัตเลืออนโตเลืแก่พอดีปิงพอดีพอดีพอดีเจ้าพอดีเจ้าพอดีพี่น้อง พอดีอนี่ยเนี่ยเนี่เนี่โอ้โหเดินเดิมามามาเผา,าวนี่ยดอกมึงนี่วันว,นวันนี่ <kes to odles> เจาะขู้ตะปูเอออพาพา,พานั่มานน่ะบานพอดีกินพี่น네้ okay. องเอ้เพิ่งจะพาระบาดนี่นั่งมัอยา่างนี้มันปลื้มเลยพามังโนนมันก็พอดีเปิ่งนะมังโนนมันสีมังโนนมันพอดีกินฝานฟืนนี่พอดีพอดีพอดีนี่สับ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 นี่โอ้ยพอดีแจวเจวเจวพอาละแสงนั่นแล้ว พอดีกินแล้วพี่น้องพอดีกินแล้วเห็นผู้แสงพอดีกินแล้วบานพ่นยาลงเป็นแสงบานนี่กันเอาพวกพ่นยาลายได้ได้พูดเบื่อไม่เพินกระเดก <wan> <nervous> ระเดยกันไปผู้ถึงผู้กระเดกระเดกันถึงแม่เพื่อจะได้แต่ละมาเนยแห้งจะตายนั่นแล้วแล้วพี่น้องบานนี้มอบนนอกผิดจังหวะบริกินบานนี้ฮิ้วบานนี้ ปล่ลงมาได้หนึ่งสอมห้าหกมาห้าเกมาแล้พี่น้องเชื้อตาหลุดนี่มะม่วงมะม่วงปุ่บอกมะม่วงเือเชวยมะม่วงถึงกระปองนั่แหละอันนี้นะเออปู่อาจะหลยปีดได้ดิแต่อาจจะลงเันนงิมพิ่นพมเพิ่มเพิ่มอพิมเ่มนม่เ่มเพพ่เเ่่า อ๋อลันไปเสซ็ตเดี๋ยวนี้นะเออก็ไม่ได้ระบายแฉ่งอะไรเนาะแฮนจ่องแล้วแฮนจ่องแงงแยะแล้วเขาต้องได้กินยาแล้วบาดนี่ยาดีเช่นแล้วบาดดีเพี่น้องไอ้แฮนผิดล็อกเลยบาดนี่ไม่ได้กินบาดนี่บได้แล้วบาดนี่บได้กินมะพร้าวแล้วบาดนี่ช่วมาแม่ดูสิใครเยอะ อ้าวตุ่มอู้ถุยทุยเอ็นทุยอ็นนะทุยทางทางขี่ทุยทางมองอันอันนี้กต่องไปเลยส้มเห็นอยู่ได้เสานี่อยู่เนื้อผูแม่อาจะหย่าดยจะซูงขึ้น้อยอุ้มอู้พานี่สิเตะพาพาแต่ไม่จะเตะอหบ่อตูไม่ก็ไล่ลงล่างเลยฮะ มาลงมาไลน์มาตุบเอาตุบเอาแล้วตุบลงมาตุบลงมาแล้วพี่น้องอืมมันจะหวังแน่อืมแม่นแล้วพอแล้วพอแล้วไดไลน์มาแล้วเพื่นวะมันิดแล้วมันิดแล้วมันิดแล้วจะเก็บแล้วบาทนี่ห้าหกเจ็ดมาลน์เติบไลายเติบเอากระเป๋ามาเซอร์บาทนี่จะเก็บใส่กระเป๋าได้บาทนี่ บดิกินไหมบรดกคูดกินเคยจ้างพวกไม่กินนะเคยกินเด็กเก็บเสื้อกระเป๋าเอาเก็บระบาดนเก็บมะพร้าวแล้วเก็บมะพร้าวระบาดมันจะเก็บแล้วเก็บมะพร้าวใส่กระเป๋าใส่กระสอบเก็บมะพร้าวใส่กระสอบแล้วหนึ่ง สน้อยอทิ่มกันตสามน้อยละนม่เข้ามาคมค่มาล่งหน่อยเสร็ไม่ได้หด่าล่งเเรไม่ได้หดซ้ำมาซมาซ้ำเต็มกระสอบอันนี้มาหน่อยเซตลายมันเผาเริ่ไหมน้องมันเริ่มันสุกแล้วมันเผานะครมันมันริบหรือมันเค้ว ให้มันเลิกแล้วมันสุกทิ้น้อผ้าสุกได้เพี่น้องเด้อปูจะใด้นำของเพื่น้องม่อนจะนำของของ่ายเอาทิ้งปูออกมาทิ้งปูออกมาขี้เต็มมือจังเลยขาย <c oughs> จะไปม่มนได้เลยว,วะฮักกยขี้เต็มมือแล้วอ,อันนี้เป็นล่างเอาเปิดได้เพืสีน้ำล่างเอากระยามันเปิดนพี่น้อง เราไม่ได้พากินอย่โงงคนละที่ดำดับเปืเปอนๆเสร็จ <c oughs> มันไปเท่ามันขี้นะ<ร>พ,นพี่น้องเก,ก็บ <g esp 3> แล้วแล้วผลออมาประมาณเก้ามาสิบมา เก็บมะพร้าวเสร็จก็ซาวเรียบร้อยเก็บบักชมพูเก็บมะชมพูอีบานนี้ไปบ้องมะสมพูอีพี่น้องเงานหามมะสมพูบ้านเนี้เออมันมันเขาก็เป็นดอกเขาก็เป็นน้อยเขาก็เป็นน้อยยังม่ได้มามันพี่น้องเราจะไปเก็บมะสมพูกแล้วมันมันยังม่ได้ดอกอ่นพี่น้องเลยเออมันเขาก็ได้ดอกมันมัยังมันไม่หมักไงมันโอ้ห่มห่มลายขนาดเลย เ้าสุมผูก็มีเห็นซ้ำนะฮ้องก็เป็นดอก<ะ>ก็เป็นดอกอป้ายไมเห็นซ้ำมาในีเพราะเผ่อหไปผูกก็ไม่ได้ซ้ำอันแล้วน้ำานไมเห็นหนอมาเผิ่เห็นแต่ระบาดปละชินหนึงน่งเป็นนมาเผิ่พี่น้งนงองเ่ลเดีมาเผอเอามัก้าวแรกก็คืนเอามาเรืงต่อบญยากปิดมะกรองไว้พ่นา่า ดูพี่น้องมาเฟืองลายลิฟต์มาเผยนะมาเผนมาเผยแล้วพี่้เจอมันหลัดเอออุ้ยเพืองลายอุ้ยดกระดดไอ้พูมาเผงวันลังขึ้นต้นใหม่พี่น้องมันจะหนาได้ยังวะมันจะเนาแต่ละมาเนี่ยมันซุกปวดว่มัละลายอยู่พี่น้องแต่มันจะเนานี่ครับพ่อแม่ตัวนี้ อึ๊บลองมึงลองมงเพื่อมาปิดจากมวานเนาะวานอีลวานเลยมันหลอกมั้งจริงจิงมันังวานมาเผื่อมันังวานมาวานเนาะมันังวานมา ปลาหงอกกินแต่เนี่ผู้มันดับเนี่ยหงองกินวานผดมันเป็นยังไงเน่าบอกมันซุกโผดมะเพื่องธรรมนามกระส้มแต่วานี่สมนี่ก็เน่าได้สมเพื่องมันสมกันบอกเอาบาง่านีดพี่น้องมันเน่ามันเน่ารลายท่าเลยแต่หมาเบิองอีเอาไปสีมันก็แสีบจังหวะเมย์เนี่ยมันเผื่อก้อนหวานเนี่ยเป็นดอกพี่น้องพูนเอาเพื่องงามเพื่องงามพี่น้องดอกเพื่องวานเพื่องสมบ่สมแต่วานมะเพื่องวาน สันลงงูกินกันนหนนะสันบ่นี่สันทางล่างนี่ทางล่างเลยครกองจิงเพ่งแล้วตีงโขบโคบลงแล้วกันงูกินแล้วสันล้งูกินมื่นะผู้มันเน่านะอสันกินเอ่องูกินมาเองมอนี่มันหลังสันมาเฟู อู้หงุโอ้หนะหามันนัมีเปเือมาเผิงอันเป็นว่มันาเผื่อวานอันนี้ยถ่ายทองมันทั้งโฮเลยทั้งโฮในจอมโหทังน่จอบนํามันผลิตการผลิตากับมึงลงมาไม่หักอันนี้อีชิ้นึง่หักน่ามันเนี้ยเงาหมันอีีนี่เงามันเออเขาผันนี่หักงน่ามีเป็นเพราะลักษนี้ต่ำๆนั่ง ใส่แล้วงูกินกราเพิงสุบปุ้มกระจอบนะพ่อนะกระจอบมันม่ยอมลนรูกโนลงอ้าวลงล้มาเลยยสามโข้างเลยที่ท่าพวกไปบางหนึ่งนี่มันจะกลับมาอ้าวพอพุน กองเต็มเพ่งเต็มขิดินมาเผืองวานมีาเทิงเวลามามันเห็นมันยาทุงเผยสักยาออเจึงอันไปต่อเอาจนาี่แหละออกมา